บ้านปุ๊กอยู่อเมริกาโดนไฟป่าหรือเปล่านะคะ ก็บอกเลยว่าไม่โดน บ้านปุ๊กไม่ได้อยู่แถวแคลิฟอร์เนียนะคะ อยู่ทางตอนกลางของอเมริกานะคะ วันนี้ผลกระทบของบ้านเราก็คือหิมะลง หนักสุดๆไปเลยจากพายุที่แบบว่าพายุลมที่พัดมาจากทางแคลินะคะ ก็ เห็นในข่าวแล้วก็คือน่ากลัวมากไฟป่านี่คือแบบลามไวมาก แล้วมันไม่สามารถหยุดได้เพราะมันไปเป็นลม อืม ก็ ขอให้ทุกคนทางนั้นปลอดภัยปุ๊กไม่ได้รู้จักใครแบบที่โดนผลกระทบทางนู้นนะคะ ก็ น่าเป็นห่วงมากๆ แล้วก็ทางนี้ หิมะตกเด็กๆคงแบบว่าได้ออกไปเล่นกัน อ่า เป็นความสุขเล็กๆนะคะ ของเด็กๆ เพราะส่วนใหญ่จะไม่ได้ไม่ได้หิมะตกเยอะขนาดนี้ทุกปีจะตกแค่นิดเดียวอะไรเงี้ย แต่ปีนี้ก็คือแบบว่าตกค่อนข้างหนา หวังว่าเด็กๆวันนี้จะได้ออกไปเล่นแล้วก็แฮปปี้กับตายายกอดกับไทยนะคะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณที่เป็นห่วงและทักทายกันมานะคะ คือปุ๊กไม่โดนนะคะ ทุกคนทักมาถามว่าเออโดนไหมยังไง คือขอบคุณมากๆเลย ใช่ ถ้าปุ๊กอาจจะโดนแค่เป็นลมหนาว ลมเย็น แล้วก็หิมะประมาณนี้เท่านั้น แล้วก็วันต่อไปก็คงไม่ตกแล้วอะไรเงี้ย โอเค ก็ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ